กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เดินทางผ่านมาดูคลิปโง่ๆคลิปนี้ด้วย ตอนนี้อยู่กับ Wonder Mobile หรือตอนนี้กูจะเรียกว่า Bug Thunder แล้วเรียบร้อย เกิดเหตุการณ์บั๊กใหม่เกิดขึ้นในวันที่ พฤหัสที่ 23 ก็คือ HE อยู่ดีๆ HE มันก็แรงขึ้น แรงขึ้นชิบหายเลยอะ แบบแรงจริงๆจังอะดูนี่เนี่ยดูนะดูนะ อันนี้คือเอบามนะ เอบามM1A1 เอบาม อันนี้แล้วนี่ผมจะเอารถถังที่ คันไหนดีวะ อ่ะยัฟชัฟฟี่อะชัฟฟี่ชัฟฟี่ ชัฟฟี่ยิงดูนะดูอัดแก้ม ปึ้ม แม่งโอ้โห โปแลนด์ว่ะ โปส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 กะเราถอยหลังด้วยความเร็วเว้ย ไปแล้วเว้ย เกียร์ถอยดับรถถังโซเวียตยังอาย โอ้พี่ขอโทษพี่
Move after me.
พี่ขอโทษพี่
Whoa,
เราเกือบตายใช่ไหม
whoa, whoa,
3 วิ 3 วิเฮ้ยเฮ้ย ไม่ทัน คันนี้ก็ได้เจอกูเนี่ย เจอกูคันนี้เก่งสุดแล้วไอ้บอกเลย ไม่มีใครสู้กูได้หรอก
Are you sure?
มั้ง
Why do birds suddenly appear every time you are near?
โอ้โห ยิงไม่ทัน เรียบร้อย เขามาเซอร์70เรียบร้อย ใจเย็นพี่ชาย โอ้ยเหี้ยไทย90ไอทีเคเอ็ก ในขั้นแรกค่ะผมโผล่มาเป็นรถถังกันแล้ว เรียบร้อยไอ้บัว เยอะซะด้วย เรียบร้อย ฉันจะเรียบร้อย ไม่ได้ลง HE วะ เหรอ ตัดปืนสักหน่อย อ้าววันนั้นตายอ่ะ เดิน ไม่ โดนเมาเอา HE ยิงแน่เลย เอาเรียบร้อย แล้วมันยิงใครตายวะน่ะ
Да ты чё?
เรียบร้อย ยิงกูไม่เข้าได้ไงวะนะ ไม่ต้องเอาจรวดยิงก็ได้นะเอาจริง
Allied forces have captured a zone. The enemy is winning. We must counterattack.
นั่นแหละ เละ HE โกงๆอยู่ด้วยไอ้สัตว์เละ เรียบร้อย
We have the advantage.
ว่าอะไรวะ
Need back.
กูเห็นมันไม่ได้มองทางกูมันยิงกูได้ไงวะ ว่าอะไรวะ เอาเรียบร้อย มีอ้อมมา เออ สอง นายเซอร์
Excellent. Awesome.
หมดละ
Bravo.
ไอ้เหี้ยตอนนี้ HE อย่างโกงเนี่ย เหี้ยเนี่ย วันนี้ไปละเที่ยงคืน 23แล้ว แต่ว่าวันนี้มาบอกเฉยว่ามันมีบั๊กหายเหวบั๊กนี้อยู่มันมีอยู่จริงไง แล้วก็เริ่มเล่นก่อนมันจะหายด้วย <laughs> บั๊กเหี้ยอะไรโคตรโคตรปั่นเลยนะ